สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับช่อง Kristina Go on นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมา เก็บดอกแคนะคะ ผัดน้ำมันหอย หรือว่าไปแกงส้มได้นะคะ นะคะ ดอกแคนี้มีสรรพคุณนะคะ ทางยา ยอดก็ไปลวกจิ้มน้ำพริกได้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ให้ดูอะไร ต้าเอ๋เจ้าแมวเหมียว จ้าเอ๋ เมียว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  นี่ค่ะ ต้นดอกแคเนาะ นะคะ ยอดก็ไปลวกจิ้มน้ำพริกจิ้มป่น ได้นะคะเด้อบางคนเพิ่นกินดิบเลยเด้อค่ะนี่กินกับตำบักหุ่ง ไว้ดอกมันอยู่ทางเทิงจะเอาได้บ่เนาะมาเด้อมาเด้อเก็บดอกแคใส่กัน เด้อเด้อ มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งก็ เก็บ ดอกแค <laughs> เก็บดอกแคพี่น้อง เพื่อไปแกงส้ม เอาดึงให้ข่อยแน่นั่นดอกนั่นดึงให้ข่อยแน่ จะเฝ้าตาลายเด้อ ไปเก็บบ่ถึงเด้นี่ โอ้ยขาดใจเด้อเด้อ ไปหาเบิ่งต้นตำๆกันนะเด้อ คืออยู่สูงแท้ละเนาะ เก็บดอกแคกันค่ะเพื่อนๆเนาะ เขาจะเอาไปแกงส้มดอกนี้ค่อยมากินแกงส้ม ยอดมันเขาก็จะเอาไปลวก โอ้ยที่อยู่สูงแท้ค่ะ
ป้าลุงดำไปไหน ลุงดำไปไหน ลุงดำไปไหน
เก็บได้บ่เนาะนี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเด้อเด้อ <laughs> จ้าจ้า เออ ออกดอกดีเนาะ อืม หยอดงามๆเลยพี่น้องหยอดงามๆเลย หยอดแย่ๆอวบเนาะ เป็นยาได้เนี่ยพี่น้องเป็นยาได้เนี่ย อืมสรรพคุณทางยาก็มีเด้อค่ะดอกแคแก้ไข้แก้ไอแก้หวัดได้เด้อค่ะ อ่า เดี๋ยวนะ สำหรับเปลือกต้นแคสำหรับเปลือกต้นแคนะคะ เราถาก ถากออก <laughs> ถากออก ถากออก ไว้แก้ ท้องร่วงได้นะคะ
เนี่ยสู้เอาเสียน่ะ
ฮะ
คือแม่สาวทางเอาเสียน่ะ
อืม
ทางอันนี้มัน
โอ้เมียนเอา
เออทางถึงเป็นสีเลยมันก็ตกลง
จ้า ดอกลายดีเนาะ
เออ
<laughs>
คือทางขึ้นไป
ไหนแล้วว่าทาง แล้วอ๋อ เออดอกงามดอกหลายดี
ทางมันก็ลน
ปลูกผักหลายเนาะ
เอออ่ะพอสิไป
จ้าจ้า
โกยเคลียร์ขี้ดินไปใส่ห้างปลูกผัก
จ้า จ้าเดี๋ยวขอต้อยเอาข้าวเดียว อืมบ้านเราปลูกผักหลายหลายอย่างนะพี่น้อง ข่อยสะออนหลาย ต้นมอนเราก็ปลูก เบิ่งเบิ่งเบิ่งผักขาเรา ชะอมน่ะ ผักขาบ้านเราปลูกอย่างหลายเราปลูกผักทุกอย่างเมืองตะไคร้ ปลูกได้อย่างขนาดเลย อืมผักขามางามคักแท้พี่น้องสะออนผักขา อันนี้ ดอกขจรนะคะต้น สลิดหรือว่าต้นขจรหรือว่าผักขิกบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาปลูกผักหลายดีเด้อค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ปลูกปลูกเบิดทุกหม่องเลย น่ะ แก้วมังกรอยู่ข้างรั้ว อันนี้ก็ยอดกฐินเห็นบ่เนี่ยเราปลูกเราปลูกของหลายอย่างปลูกผักทุกอย่างเลย ชะอมยอดงามๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ชะอม ชะอม อันนี้ก็สะเดาบาเล่นเนาะ สะเดาบาเล่นสะเดาบาเล่นนี้กินไว้กินกับลาบนะคะ ขออภัยนะคะกิจจะพูดทั้งไทยทั้งอีสานนะพูดเว้าลาวเว้าไทยปนกันนะคะเนาะ นี่ค่ะสะเดาบาเล่นนี่กินกับลาบนะคะทานสดๆเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ ชะอม แกปลูกไว้อย่างเยอะเลยนะคะชะอม นะคะ นี่คือต้นดอกแค เยอะค่ะจะเก็บไปทำแกงส้มนะคะ นี่ค่ะผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะ อันนี้คือมาเก็บของพี่เขาเนาะ <laughs> สะเดาก็มีประโยชน์นะคะผัก ผักสวนครัวรั้วกินได้ปลูกไว้เป็นรั้วด้วยนะคะแกแกปลูกทุกอย่างเลยนะคะ หลายอย่างมากอันนี้มะขาม ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าใช่ต้นสโหนหรือเปล่าเนาะ แก้วมังกรแกก็ปลูกมีมันด้วย มะม่วงหาวมะนาวโหแกก็ปลูกนะมะม่วงหาวมะนาวโหหิ้ว กำลังออกดอกเลยค่ะนี่ค่ะต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะเพื่อนๆยังไม่รู้จักนะคะเนี่ยค่ะ กำลังออกดอกเลยค่ะเห็นไหมคะ ดอกเขาสีสวยงามมากค่ะมะม่วงหาวมะนาวโหเนาะดอกจะเป็นสีขาวๆนะคะ กำลังออกดอกสะพรั่งเลยค่ะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหที่เนาะ ต้นมะขาม ไม่แน่ใจน่าจะเป็นมะขามหวานหรือเปล่าเนาะ ปลูกหลายอย่างนะคะปลูกทุกอย่างเลยแกปลูกขยันมากแกปลูก หลายอย่างเลยนะคะเห็นไหม มาขอเก็บดอกแค ไปแกงส้ม มีน้อยหนามีหลายอย่างเนาะ แกปลูกหลายอย่างเลย ขยันนะคะ ไปเก็บดอกแคต่อนะคะ เก็บดอกแคต่อได้พี่น้อง จะเห็นได้ว่าบ้านแกจะปลูกผักเยอะเลยค่ะกิดมาขอเก็บบ้าน <laughs> พี่เขาค่ะเห็นไหมคะ ชะอมปลูกไว้เป็นรั้วเลย ผัก สวนครัวนะคะผักปลอดสารพิษเนาะ ค่ะ โอเคค่ะจะเก็บดอกแคต่อแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะมีอยู่เราถึงมีคุณนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อีกที่หนึ่งนะคะนี่ค่ะจะเป็นต้นข่าเขาปลูกไว้ขายเนาะ ข่านะคะเนี่ย แล้วก็ตะไคร้นะคะ นะคะ โอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ